เริ่มต้นด้วยการตีความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมโทรศัพท์มือถือ Apple กำลังทำการกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ในรุ่น iPhone ที่จะเปิดตัวในอนาคตที่นี่คือ iPhone 20 ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจและเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้ใช้ทั้งหมด เมื่อเราเดินทางไปยังปี สองพันยี่สิบเจ็ด จะมีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของ iPhone ที่เราเคยรู้จักตามที่เซซุนดิจิตอลผู้ใช้ชื่อจากจีน ได้เผยออกมาบน Weibo แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของประเทศจีนว่า Apple ได้รับการรับรองในการใช้ปุ่มสัมผัส solid-state button เต็มรูปแบบ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงจากการใช้ปุ่มทั่วไปที่เราเคยรู้จักปุ่ม Power ปุ่ม Volume ปุ่ม Action และปุ่ม Camera Control ทั้งหมด จะได้รับการอัปเกรด เป็นปุ่มสัมผัสที่ใช้ระบบสั่นแทนกลไกการกดปุ่ม แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้ใช้ทั้งหมด การเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้การใช้งานของ iPhone 20 มีความสะดวกสบายมากขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น การใช้ปุ่มสัมผัสที่ตอบสนองด้วยระบบสั่นนั้น จะทำให้การใช้งานของผู้ใช้มีความเรียบง่าย และสะดวกสบายมากขึ้น ทำให้การใช้งานของ iPhone 20 มีประสิทธิภาพมากขึ้น และมีความสามารถในการตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกประการหนึ่ง ปุ่ม Camera Control บน iPhone 18 ซึ่งจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก จะได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้มีความซับซ้อนน้อยลงการปรับปรุงนี้จะทำให้การใช้งานของปุ่ม Camera Control มีความง่าย และสะดวกสบายมากขึ้น ซึ่งจะทำให้การถ่ายภาพของผู้ใช้มีความสะดวกสบาย และมีคุณภาพมากขึ้น แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เพียงแค่นี้เท่านั้น การออกแบบของ iPhone 20 จะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ในรูปแบบของจอจะมีการใช้ขอบจอที่บางมาก ทำให้ด้านหน้าของ iPhone 20 ดูเหมือนกระจกแผ่นเดียว ซึ่งจะทำให้รูปแบบของ iPhone 20 ดูสวยงาม และมีความสมดุลมากขึ้น และนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกประการหนึ่ง iPhone 20 Pro จะได้รับการอัปเกรด ให้มีเซ็นเซอร์กล้องแบบ LOFIC และ Terror Overflow Integration Capacitor ซึ่งจะทำให้การถ่ายภาพมีคุณภาพสูงขึ้น การเพิ่มเซ็นเซอร์กล้องแบบ LOFIC จะทำให้การถ่ายภาพมีความชัดเจนมากขึ้น และมีความสามารถในการแสดงรายละเอียดแสงที่มีความมืดและสว่างต่างกันได้อย่างชัดเจน นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้ใช้ทั้งหมด การเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของ iPhone 20 จะทำให้การใช้งานของผู้ใช้มีความสะดวกสบาย และมีคุณภาพมากขึ้น ทำให้ iPhone 20 เป็นเครื่องที่มีความสามารถและมีคุณภาพสูงขึ้น ทำให้ผู้ใช้ได้รับประสบการณ์ในการใช้งานที่ดีและมีคุณภาพมากขึ้น และนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกประการหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของ iPhone 20 จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมโทรศัพท์มือถือ ซึ่งจะทำให้มีการพัฒนาอุตสาหกรรมนี้ไปในทิศทางที่ดี และมีคุณภาพมากขึ้น ทำให้ผู้ใช้ได้รับประสบการณ์ในการใช้งานที่ดี และมีคุณภาพมากขึ้น เมื่อเราเดินทางไปยังอนาคต การเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของ iPhone 20 จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมโทรศัพท์มือถือ ซึ่งจะทำให้มีการพัฒนาอุตสาหกรรมนี้ไปในทิศทางที่ดี และมีคุณภาพมากขึ้น ทำให้ผู้ใช้ได้รับประสบการณ์ในการใช้งานที่ดี และมีคุณภาพมากขึ้น และนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกประการหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของ iPhone 20 จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมโทรศัพท์มือถือ ซึ่งจะทำให้มีการพัฒนาอุตสาหกรรมนี้ไปในทิศทางที่ดี และมีคุณภาพมากขึ้น ทำให้ผู้ใช้ได้รับประสบการณ์ในการใช้งานที่ดี และมีคุณภาพมากขึ้น นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้ใช้ทั้งหมด การเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของ iPhone 20 จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมโทรศัพท์มือถือ ซึ่งจะทำให้มีการพัฒนาอุตสาหกรรมนี้ไปในทิศทางที่ดี และมีคุณภาพมากขึ้น ทำให้ผู้ใช้ได้รับประสบการณ์ในการใช้งานที่ดี และมีคุณภาพมากขึ้น และนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกประการหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของ iPhone 20 จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมโทรศัพท์มือถือ ซึ่งจะทำให้มีการพัฒนาอุตสาหกรรมนี้ไปในทิศทางที่ดี และมีคุณภาพมากขึ้น ทำให้ผู้ใช้ได้รับประสบการณ์ในการใช้งานที่ดี และมีคุณภาพมากขึ้น นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้ใช้ทั้งหมด การเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของ iPhone 20 จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมโทรศัพท์มือถือ ซึ่งจะทำให้มีการพัฒนาอุตสาหกรรมนี้ไปในทิศทางที่ดี และมีคุณภาพมากขึ้น ทำให้ผู้ใช้ได้รับประสบการณ์ในการใช้งานที่ดี และมีคุณภาพมากขึ้น และนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกประการหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของ iPhone 20 จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมโทรศัพท์มือถือ ซึ่งจะทำให้มีการพัฒนาอุตสาหกรรมนี้ไปในทิศทางที่ดี และมีคุณภาพมากขึ้น ทำให้ผู้ใช้ได้รับประสบการณ์ในการใช้งานที่ดี และมีคุณภาพมากขึ้น นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้ใช้ทั้งหมด การเปลี่ยนแปลงใน